อยากได้อะไรผมต้องได้ เราเรียน high school ที่ไทยด้วยเรียนที่อเมริกาด้วยแล้วเอามา combine จริงๆพ่อเคเป็นคนนครปฐมแม่เป็นคนกรุงเทพครับผมแต่เราเนี่ย เกิดที่กรุงเทพแต่โตที่นครปฐมครับก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยจนถึงมัธยมต้นผมเรียนที่นครปฐมครับโรงเรียนอยู่แถวพุทธมณฑลเลยครับซึ่งมันอยู่สาย 7 สาย 8 ตรงสัมภาษณ์นะครับชื่อโรงเรียนสุคนธีรวิทย์ผมรู้สึกว่ามันก็ใกล้เคียงกับกรุงเทพแค่แบบโอเคหลังเลิกเรียนเราอาจจะไม่ได้ไปสยามไป เซ็นทรัลไปอะไรอย่างนี้ครับแต่เราก็ เป็นแบบเราก็เล่นกิจกรรมอะไรธรรมดาก็เหมือน เด็กมัธยมหรือว่าอะไรทั่วไปครับก็ไม่ได้แตกต่างโอ้โหไม่เลยครับ สาเหตุหลักที่ส่งไปเมืองนอกเพราะไม่เรียนเนี่ยแหละครับเกเรมากครับเมื่อก่อนผมไม่ได้เกเรในฐานะที่แบบ ไปหาเรื่องคนนู้นคนนี้แต่เกเรเรื่องไม่เรียนเช่นสมัยก่อนติดเพื่อนติดเกมอะไรเงี้ยครับผมก็จะแบบ โดดเรียนแบบข้ามรั้วโรงเรียนแล้วก็แบบโทรหาแท็กซี่ประจำอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกันแบบ 7-8 คนไปหลายคันเลยก็แบบไปกับเพื่อนไปเล่นไปแบบร้านเกมอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่า มันไม่ใช่มหาลัยแต่มันก็ช่วงเลือกชะตาชีวิตเหมือนกันว่าเราจะไปสายวิทย์สายคำนวณสายศิลป์สายอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจว่าโอเคเราได้สายวิทย์เราก็เรียนวิทย์ก็ได้แล้วแบบมันเริ่มกดดันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรียนพิเศษบ้างเรียนนู่นติวนี่เพิ่มอะไรเงี้ยมันยิ่งกดดันตัวเองอะไรเงี้ยครับผมก็เริ่มแบบไม่เอาละไม่เอาสักอย่างเลยไม่เรียนทั้งนั้นอ่ะก็แบบบอกพ่อบอกว่าให้ไปเรียนพิเศษได้ ก็จ่ายตังค์คอร์สไปไม่เข้าเรียนไปเล่นเกมกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับจนแบบตอนหลังพ่อก็บอกเอ้ยมันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็มันก็จะมีโครงการแลกเปลี่ยนเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะครับผม ก็เราก็ตัดสินใจว่า บอกป๊าว่า ถ้าเคสอบติดอะเคไปนะแล้วด้วยความที่พ่อแม่คิดว่าไม่ติดหรอกอะไรเงี้ยก็สรุปว่า เราได้ประเทศแรกที่แบบเราอยากไปอยู่แล้วอเมริกาก็บอกพ่อติดแล้วนะเดี๋ยวไปแล้วคราวนี้พ่อก็เป็นคนที่แบบก็พูดเขาพูดไปแล้วว่าถ้าติดเนี่ยจะให้ไปแล้วบวกกับที่อยู่ไทยมันไม่เรียนอยู่แล้วอะส่งไปนู่นถ้ามันภาษาตอนนั้นผมไม่ได้เลยเวลาผมทำอะไรชอบอยากได้อะไรผมต้องได้แบบเป็นคนที่แบบอยากเก่งอะไรสักด้านหรืออยากได้อะไรอะผมต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยเต็มตัวก็ โหเรียนพิเศษเลยตอนนั้นแบบได้เดี๋ยวไปหาครูพิเศษเองปกติพ่อแม่จะหาให้หมดตอนไปเรียนภาษาอังกฤษเงี้ยครับผมก็แบบโฟกัสแบบทุกอย่างเลยที่เขาสอนอะไรเงี้ยก็พยายามจำอันไหนจำไม่ได้ก็เอามาอ่านอ่านอ่านตรงไหนสงสัยก็ถามครูเลยอะไรเงี้ยอยู่ที่นู่นคือมันต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองเรามี host family มีครอบครัวที่นู่นก็จริงแต่ เราจะเอาแต่ใจหรือว่า ทำตัวเหมือนอยู่ที่บ้านไม่ได้เช่นเขาจะมี request ให้แบบช่วยทำงานบ้านนะต้องทำนู่นทำนี่ห้ามเล่นโทรศัพท์เวลานี้นะต้องพูดแต่ ภาษาอังกฤษห้ามพูดภาษาไทยห้ามโทรหาพ่อแม่เกินกี่ครั้งมันจะมีกฎระเบียบอะไรที่แบบเข้าไปในสังคมเขาแล้วเข้าไปในครอบครัวเขาแล้วมันจะบังคับเราอะไรเงี้ยพ่อก็เลยว่ามองว่าแบบมันน่าจะแบบปรับนิสัยได้อะไรเงี้ย บวกกับตอนที่เราไปถึงเนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยการที่เราอยากจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งอ่ะมันยากอ่ะเขาพยายามเข้าใจเราแต่ถ้าเขาพยายามมากๆแล้วเราไม่พยายามไปกับเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เราแบบ ต้องพูดได้ว่ะต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยก็ตัดสินใจแบบเลิกเล่นไม่คุยกับเพื่อนที่ไทยเลยไม่ติดต่อพ่อแม่เลยบอกไม่งั้นเดี๋ยวภาษาอังกฤษเคพูดไม่ได้อะไรเงี้ยก็อยู่กับเพื่อนฝรั่งอะไรอย่างเดียวเลยก็รู้สึกว่าแบบตัวเองเริ่มมาโฟกัสเรื่องอนาคตตัวเองมากขึ้น คือตอนผมเข้าไปตอนแรกจะเข้าเป็นวิศวะนิวเคลียร์แต่รู้สึกว่าโอเคอาชีพที่ไทยมันไม่น่ารองรับ เราไม่ได้มีแบบโรงงานนิวเคลียร์ผลิตพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยถามพ่อตอนนั้นว่า อาชีพไหนได้เงินเยอะที่สุด แบบเราอยากมีเงินเขาก็แนะนำ actuary มาก็คือคณิตศาสตร์ประกันภัยจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับตัวเลขโดยเฉพาะเลยเราจะไปทางไหนก็ได้ไป finance ไป ธุรกิจประกันไปหุ้นไป พวกการเงินอะไรได้หมดเลยพูดคร่าวๆก็จะเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมครับแล้วมาวิเคราะห์เหตุการณ์ปัจจุบันเพื่อแบบทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนแบบนักอ่านอนาคตของการเงินอะไรเงี้ยครับเหมือนถ้าในธุรกิจประกันก็คนคิดเบี้ยประกันเนี่ยแหละครับคืออาชีพแบบผมอะไรเงี้ยคือผมรู้หน้าที่ของตัวเองว่าต้องทำอะไร เพราะผมทำ YouTube ด้วย มีเรียนด้วยแล้วก็มีแบบต้องเล่นกีฬาของโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยครับผมว่าทุกอย่างเนี่ยคนมัน manage เวลาถ้าเรา manage เวลาได้ทุกอย่างทำได้หมดประมาณ3จำไม่ค่อยได้น่าจะ 3.4 3.5 อะไรประมาณนี้ ผมอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ high school แล้วก็เข้ามหาลัยคนชอบ DM หรือว่าแบบเพื่อนชอบทักมาถามเยอะมากหรือแม่ชอบให้แบบคุยกับลูกเพื่อนแม่ที่แบบเฮ้ยอเมริกามันดียังไง high school แนะนำไหมมหาลัยอยากให้ไปไหมอะไรเงี้ยน่าสนใจเอาเป็น topic เลยดีกว่าเพราะเราเรียน high school ที่ไทยด้วยเรียนที่อเมริกาด้วยแล้วเอามา combine แล้วก็แบบบอกว่าความคิดของเราเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงในประเทศไทยแล้วก็ที่อเมริกาเงี้ยก็เลยทำเป็นคอนเทนต์ใน YouTube ขึ้นมาแล้วก็แบบให้ผลตอบรับแบบดีมากก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจแบบคนให้ความสนใจก็เลยทำมาเรื่อยๆเลยครับ คือตอนแรกผมเป็นยูทูบเบอร์ธรรมดาใช่ไหมครับแล้วก็ได้โอกาสจาก สยามแฟชั่นโชว์เขาก็เชิญมาเป็นแบบคนถ่ายรายการให้ทางตอนนั้นของใช่ BI ไอ้ Bangkok International Fashion Week ใช่ไหมครับเขาให้เราไปแบบเดินในโชว์ด้วยตอนนั้นเดินกับพี่ปูปายาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตอนนั้นก็มี GMM รายการของพี่ป๋อมแปมทอล์กกระเทยก็แบบติดต่อมาก็แบบ จากของพี่ป๋อมแปมปุ๊บอ่ะคนดูรายการนั้นเยอะอยู่แล้วรายการหลายๆรายการก็เห็นเรามากขึ้นก็แบบเริ่มติดต่อมาทาง GMM ก็แบบเอ้ย อยากลองเล่นซีรีส์ไหมอะไรเงี้ยก็เราก็บอกเราไม่เคยก็ไม่รู้ว่าจะชอบไม่ชอบก็ลองให้มารับเชิญดูก็ลองไปเล่นก็แบบ ก็ชอบอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมีซีรีส์ให้เล่นแบบสนใจไหมเราก็เลยตัดสินใจเซ็นเป็นนักแสดงของ GMM TV ครับผม อย่างแรกคือเข้าใจคนมากขึ้น ด้วยความที่แบบ เราได้เอาตัวละครคนอื่นมาใส่ในตัวเรา หรือว่าเห็นตัวละครเพื่อนๆคนอื่นที่แบบเราได้เข้าใจเขามากขึ้นอะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ยการที่คนบางคนแสดงออกแบบนั้นนะเขาบางคนไม่ได้พยายามเรียกร้องความสนใจ ไม่ได้พยายามแบบต้องการอะไรจากสังคม แต่เขาอาจจะคิดแบบนั้นจริง ๆ หรือว่าคนเรามันมีหลากหลายมาก ทุกอย่างที่ทุกคนทำออกมาเนี่ยมันมีสาเหตุมีประเด็น มีอะไรในใจทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบไม่ได้จัดคน ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องไปตัดสินเขาอะรู้สึกเข้าใจ อย่างแรกคือผมชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว คือเราเห็นพล็อตเรื่องมันน่าสนใจมันน่าติดตามอะไรเงี้ย ก็เลยลองมา cast ดูแล้วก็ปรากฏว่าผ่าน ก็เลยแบบตัดสินใจเล่นเลย คือจริงๆ มันจะเป็นโปรเจกต์บางโปรเจกต์อย่างที่เขาบอกเรียกว่าโปรเจกต์ Deep ที่จะมีนักเรียนหลายๆคนเนี่ยแหละ เข้าไปลอง experimental นี้ แต่เราเนี่ยดำเนินเรื่องโดยการใช้ 4 ตัวละครหลักที่แบบเข้าไปทำการทดลองเนี่ย แต่ก็จะมีเรื่องราวสนุกสนุกมันๆ แล้วก็ดราม่าอยู่ในนั้นด้วย จะเป็นแนวลุ้นๆระทึก สนุกสนุกครับ ตื่นเต้นแน่นอน ของเคเล่นเป็นตัวละครวินครับ ซึ่งวินเนี่ยเป็นคนที่ character คล้ายๆกับเค เพราะว่าตอนออดิชั่นเนี่ยผู้กำกับบอกว่าเลยว่าแบบ อยากได้แบบเนี้ยพี่เคในตัวตนใน YouTube เนี่ยก็จะเป็นคนที่friendly เข้าสังคมง่าย เป็นคนสร้างสีสันให้เพื่อนๆในกลุ่ม แต่จริงๆเนี่ยวินเนี่ย เขามีความสนุก เพื่อนๆคิดว่าไม่มีความเครียดเลยแต่จริงๆเขามีปมในใจอีกทีหนึ่งซึ่งจะเป็นเรื่องดราม่าของวินก็รอดูในภาพยนตร์ได้เลย ชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วว่า Project Deep มันเกี่ยวกับการนอนการไม่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าวัยรุ่นหลาย ๆ คนเนี่ยชอบโต้รุ่งชอบไม่นอนอยู่แล้วมันก็จะ มีหลาย ๆ เรื่องที่แบบคนมองแล้วจะ get แล้วเข้าใจอะไรเงี้ยบวกความที่แบบ มันจะมีความสนุกความท้าทายของเรื่องนี้มันอยู่แล้ว แล้วก็จะมีบทดราม่าด้วยที่แบบเห็นปมของนักแสดงของแต่ละคนของตัวละคร เรื่องมันจะสอนให้เห็นถึงคุณค่าของตัวเราเองถึงการนอนถึงเวลาที่แบบเรามีกัน ครับผมมันก็จะได้ทั้งข้อคิดแล้วก็ความสนุกแน่นอนครับ ครับผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของเคด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์ที่รับรองเลยครับว่าสนุกมันแล้วก็ฮาแล้วก็มีดราม่าด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่า ห้ามพลาดเด็ดขาดรบกวนฝากทุกคนด้วยนะครับผม